เป็นการแสดงถึงว่า คำพูดของพระพุทธองค์เนี่ย ถามพระนันทะว่า จักบวชหรือ แล้วก็ลงท้ายด้วยดังนี้ถ้าเป็นประโยคเต็มในภาษาบาลีก็ มีว่า สัทธาปัปปชิสสิ นันทาติอาหะ ในความหมายก็คือสัทธาว่าพระศาสดา อาหะที่อยู่หลังสุดเลยนะครับตัดแล้วว่า นันทะ ดูก่อนนันทะ ปัปปชิสสิอันว่าเธอจักบวชหรือ ดังนี้ ก็คือ คำว่านันทาติเนี่ยมาจากคำว่านันทะบวกกับอิติ อิติที่แปลว่าดังนี้เป็นตัว ปิด เครื่องหมายคำพูดในที่นี้นะครับ